ทุกคนยกมือ
เย้ วันนี้มาเที่ยวไหนกันคะ
คิดดีครับเฮา
คิดดีคลับเฮา เย
ไปเล้
มามาครั้งที่สามแล้วครับผม
ย โอเคไป
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ครั้งที่สามนี้ครั้งที่สามร้อยสามสิบสามค่ะ
โอเคเอาเดินไปตามแถวไปตามแถวเดินไป
เฮ้ยจริงเหรอ
สวัสดีครับ
ว้าว ถึงแล้วไปมาดูอะไรคะ
เย้
อันนี้มาดูอะไรคะโอเค
มาดูเต่ากับปลาคาร์ฟ
เฮ้ย ไหนพาดูหน่อยเร็ว
ปลาครับผมปลาครับ
หนูชอบปลาคาร์ฟมาก
ไหนอะ
ใช่ปลาครับ
ว้า
ปลา
ว
นี่นี่นี่
มีเต่าด้วย
ผมกำลังผมไม่ได้กระโดดปลา
มีเต่าด้วย เบอร์
แล้วมันไปกินไก่ตามปากโอ่งเลย
มา
มีแพะสามตัวเลยค่ะ ตัวนี้
น่ารักไหมคะ
เอ้ยกินเลยกิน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 
น้องน่ารักอะหนูชอบตัวนี้มากเพราะว่ามันน่ารักอ่ะ
ตัวไหนคะ
แล้วมันกินเยอะมากเลยมันเค็มมันมันไม่ค่อยกิน
ตาตอง แล้วอันนี้กินเก่งมาก
ไอ้ตัวนี้กินเก่งกว่ามันแย่งกันกินก็ไม่ต้องตาย
ตัวนี้กินเก่งไหมเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวเนี้ย
อันนี้อันนี้มันคนละเก่ง
อันนี้กลาง เออตอม มันยาวเท่านี้นะเมื่อกี้
ดีดีดี
อะไรอ่ะ
ดี
อ๋อมันจะกัดมือเปล่า
อันนี้อ้วนมากตัวนี้
กัดมือเปล่า
แล้วน้องก็ตายไปไหนเนาะ
กัดมือเปล่า
ให้กระต่ายกินบุฟเฟ่อยู่
ได้
เฮ้ย ให้กระต่ายกินเหรอ ไหนพี่อะตอม
เอาบุฟเฟ่ให้น้องกระตุยกิน
บุฟเฟ่บุฟเฟ่ยี่สิบบาท
ไหว
ค่ะ
จริงเหรอ
มา
แล้วเนี่ย
ได้มา
กินไหม พี่กระต่ายกินไหม ถามสิ
ไป
บีบอลีวัน
ต้องรอเอโวเวอร์เตอร์เอวิงเอ้บุฟเฟ่
ไป มา
ทำอะไรกันน่ะ
กำลังให้อาหารกระต่ายบุฟเฟ่อยู่
ให้อาหารกระต่ายบุฟเฟ่
อาหารกระต่ายกันเหรอ
อะไรเนาะ
บุฟเฟ่กินอัน
อุ้ย
เอ๊ะเข้าไปดิ
ไหนอะไหนต่ายอยู่ไหนคะ
บุฟเฟ่กินอันนี่คือบุฟเฟ่กินอัน
น้องเจ
อีนี้อันนี้
เขามีแต่บุฟเฟ่กินมีอันอันนี้บุฟเฟ่กินอัน
นี่นี่ได้ด้วยมีแต่บุฟเฟ่แม่อันนี้ให้แม่เย้
ว้าว
ไม่ ไม่
เอาอีกเหรอ
กำลังทำไอติมอร่อยอร่อยอยู่ไอติม ไอติม
เราเล่นไฟตรงนี้กันเสร็จแล้วต่อไปเราจะไปเล่นตรงสวนน้ำกันต่อค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค ไป
ตอนนี้ต้องไปล้างมือก่อนนะคะ
อะตอมไอติมไอติม
บา ย
ทำ
ตอนนี้
ไป นะ
เราก็จะไปสวนน้ำกันเลยค่ะ
ไปสวนน้ำกันนะคะ ไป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 
ไปไปไป
ไป เอ้า แล้วน้องอ่ะ
หมอ หมอ
เบบีอยู่ด้วย โอเค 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 วูเย้
ตอนนี้เราก็ถึงสไลเดอร์ยักษ์กันแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูจะเล่นให้ดูนะคะว่าสนุกแค่ไหน
ไป
ตอนจับมือน้องไปด้วยไปเลยน้อง
เอาน้องไปด้วย เอาน้องไปด้วย
จับมือน้องไปด้วยจับมือพี่ต้อมไป ไปไหม
หันมาหันมาหันมาแบบฝักมือมา
บายบายนะ
หันเอาฝั่งมือมา ฝักมือมามา ตามมาตามมาอย่างเงี้ย
มันมีโซ่ด้วย
พี่อะตอม โอเค ไป ไปสองคนไปเลย
ตามมาน้องก่อนเลยนะ
จะทำให้กลัวอะไรเตรียมตัวเตรียมตัว ไปมาเลยพี่อะตอมรออยู่พี่อะตอมเร็วรออยู่ ลงแล้วรออยู่ เอาเร็วเร็วเร็ว ยังไม่ลง เอาเร็วเร็วรออยู่
อ่ะมาตามบ๊ายบายก่อน
ไหนคนเนี่ยได้ยินแต่เสียง เจน่ายกสูงสูง เจน่าสองข้าง
สองมือเลยหนุนดูโบดูโบมองดูโบ
เย้ โอเค
ไปพี่ตอมรถ
ว้าว เอาทำไมไม่เล่น โอเค มาค่ะ
อ๋อดีนะดี ดีขาไปขาไป
มินมา
เอาวินมายังเอาวินอ่ะ เออวินมายัง
โอ้
ไปไหนครับ
โอเค มาค่ะ เจะตามอุ้ย รอบสอง โอ้โหมารอบที่สองก็ยังจะลื่น อะไรเนี่ย เอ้า แล้วก็ลื่น เอ้า มาเร็วเร็วเร็วพี่ตามมาอยู่ มาเร็วมาเร็วพี่ตาม
จ้า
ว้าว
เด็กเด็กดูนะไปไป
โอ้โหวิน ไปกระโดดเลยค่ะ
ว้าวอะตอมเร็ว
ดูนะพี่ตอมฝั่งนู้น
ว้าว ว้าว ว้าว
นั่นเจ
อะตอมถ้าตอถ้าอะตอมยังจมอะตอมไปเกาะไปเกาะไปเกาะนะโอเคไหม
เราจะกิน เยอะๆนะ
เพราะตอนนี้ที่เกาะอยู่โอเคไหม
เออนั่นแหละ สบายไหม เร็ว
อุ้ย
โอ้ยระวัง มาจับมือน้องนะ
น้ำมันเย็นน่ะ
มาจับมือพี่ตอมหน่อยเร็ว จับมือพี่ตอมก่อนน้ำเย็นน้ำเย็นอยู่
น้ำมันเย็น